สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการเอาข่าวมาบอกได้เวลามาพบกับท่านผู้ชมแล้ว สงกรานต์ปีนี้ ชาวตำบลแม่ทอม ได้รวมสืบสานประเพณีอันดีงาม ที่วัดม่วงหอมหรือวัดน้องม่วงท่านผู้ชมครับในห้านครั้งนี้ได้มีกิจกรรมให้ผู้ใหญ่และเยาวชนได้มารวมสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุกันมาก ในวันสงกรานต์ปีนี้ทางวัดได้จัดให้มีกิจกรรมวันสงกรานต์วันที่ 11 เมษายน 2556 เป็นปีแรกในการจัดงานในครั้งนี้ การสนับสนุนจากหน่วยงานราชการจึงทำให้ชาวบ้านได้ออกมารวมแสดงความกตัญญูต่อผู้เฒ่าผู้แก่การสืบสานประเพณีสงกรานต์ถือว่าให้ความสำคัญต่อวันปีใหม่ไทยตรงกับวันสงกรานต์เพื่อสอนให้เยาวชนได้เห็นว่าการกตัญญูรู้คุณของผู้มีพระคุณจะส่งผลให้เขามีความสุขความเจริญต่อกันฉะนั้นควรอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้ลูกหลานสืบทอดต่อไป
ปกตินะครับการ จัดประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับทุกหมู่บ้านจะส่งตัวแทนหมู่บ้านละ5 คนทุกปีเข้าไปร่วมกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ทอมโดยจัดที่วัดคูเต่า นะครับทุกปีจัดที่วัดคูเต่านะครับโดยใช้พื้นที่ของหมู่ที่3ตำบลแม่ทอมแต่ปีนี้ท่านเจ้าอาวาสมีดำริว่าเราน่าจะจัดกิจกรรมรดน้ำผู้สูงอายุใน วันว่างก่อนวันว่าง1 วันของวัด ก็เลย มีความคิดว่าถ้าเผื่อเราจัดใกล้เคียงกันเนี่ย เราเอาผู้สูงอายุ 4-5 คนเนี่ยไปรดน้ำที่วัดคูเต่าดังนั้นเราเชิญอมต.ที่เขามีกิจกรรมอยู่แล้วนะครับมาจัดที่วัดม่วงหอมงานจะได้ใหญ่ขึ้นภาพจะได้ดูดีขึ้นเป็นกิจกรรมของทางวัด ถ้าเผื่อปีต่อไปนะครับวัดมีความพร้อมนะครับ อบต.สนับสนุนวัดจะจัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมาทุกปี
สิ่งที่เราเห็นในวันนี้นั่นก็คือภาพ แห่งความประทับใจนั่นก็คือการได้เห็นลูกได้เห็นหลาน ได้รดน้ำขอพรขอขมา ต่อผู้มีพระคุณโดยเฉพาะบางครั้งบางคราวเราเคยกระทำ เราเคยประมาทพลาดพลั้งในเรื่องของการพูดการจา การสนทนาแต่ละวัน แต่วันนี้เรามาขอขมาซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเราจะได้ เคารพ เราจะได้รู้ถึงหลักของการปฏิบัติตนในฐานะความเป็นลูกเป็นหลาน
ครับก็ถือว่าปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ได้มีส่วนรวมที่ว่ามาจัดรวมเจ้าอาวาสนะครับก็อยากจะขอความ คิดเห็นจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ทอมนะคิดเชิญครับ
การส่งน้ำผู้สูงอายุกับเป็นห้านของอบต.ที่จัดมาเป็นประจำทุกปี โดยอบต.แม่ท่อมรวมกับ อดีตนะครับอดีตอบต.แม่ท่อมรวมกับ ทางคณะกรรมการหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ทอมก็ได้จัดอยู่ที่วัดคูเต่าตลอดนะครับ แต่ปีนี้ท่านเจ้าอาวาสก็มีดำริว่าอยากจะมาจัดที่วัด ทาง อบต. ก็สนองตอบนะครับ ก็แล้วก็พ่อท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล อีกอย่างก็พ่อท่านก็เป็นคนเก่งในการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆ ผมว่าก็เป็นการดี
กำนันมีแนวคิดไหมว่าประเพณีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเนี่ย เราจะส่งเสริมแบบนี้ตลอดไปไหม
ครับ ผมอยากให้ส่งเสริมตลอดไปครับ อย่างน้อยคือให้ลูกหลานครับ ได้แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะครับ ไม่ว่าผู้พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตาทวดนะครับ ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ชาวบ้านแม่ทอมเราทำกันสืบมานานแล้วครับ ก็มารวมทำบุญนะครับ ที่วัดม่วงหอม จึงเป็นไม้ที่ดีที่ว่าท่านเจ้าอาวาสคนใหม่นะครับ ท่านพระใบฎีกาโอฬารนะครับ เป็นเจ้าอาวาส แล้วก็เป็นพระหนุ่มไฟแรง ที่ว่าผมเชื่อได้ว่าท่านจะเป็นพระที่นักพัฒนาที่ดีนะครับ ทำให้วัดม่วงหอมมีชื่อเสียงนะครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ละคนนะคะ รู้สึกว่าเขามีความปลื้มใจที่ว่าลูกหลานเนี่ยได้มาขอพร แล้วก็เขาก็ได้ให้พรลูกหลานกลับคืนไปอะค่ะ
ก็รู้สึกสบายใจค่ะ ได้มาขอพรกับญาติผู้ใหญ่กัน เพราะยังไงอะ เราได้มาทำบุญกับญาติผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็มารดน้ำขอขมาญาติผู้ใหญ่ที่เราได้ทำผิดไปกับเขาอะ
จะให้ก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไป ทำแบบนี้เหมือนทุกๆ ปีค่ะ
งามความดีที่บรรดาญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันกระทำมา จงแผ่อานิสงส์แห่งผลบุญ สะท้อนย้อนกลับไปให้ญาติโยมจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ในวันปีใหม่ วันสงกรานต์ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ญาติโยมเคารพนับถือนั้น จงช่วยอำนวยอวยพร ให้ทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความโชคดี เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร